สวัสดีครับ พบกับอาจารย์อั๋นเช่นเคยครับ วันนี้อาจารย์อั๋นมาประชาสัมพันธ์งานบุญนะฮะในช่วงงานนมัสการองค์พระธาตุพนมนะจะเกิดขึ้นทุกปีนะครับ แต่ ปีนี้จะเกิดขึ้นหลังงานนมัสการองค์พระธาตุพนมเสร็จนะครับ นั่นก็คือโครงการจาริธรรมยาตรา ของวัดไตรสิกขาที่จังหวัดสกลนครครับ จะเป็นการธุดงค์มาจากจังหวัดสกลนครสู่องค์พระธาตุพนม ใครที่ติดตามเพจอาจารย์อั๋นพาเลาะอยู่นะครับ ก็จะเห็นภาพสวยๆงามๆที่มีทั้งพระสงฆ์นะ ญาติธรรมแม่ชีนะครับธุดงค์มา จากจังหวัดสกลนครสู่วัดพระธาตุพนมนะครับ เป็นภาพที่สวยงามหาดูที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะฮะ จะเกิดขึ้นทุกปีในช่วงงานนมัสการองค์พระธาตุพนม ปีนี้จะเริ่มออกธุดงค์มาในวันที่เจ็ดนะครับ ถึง คาดว่าจะถึงช่วงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือหลังงานนมัสการองค์พระธาตุพนม แล้วเสร็จนะครับ เพราะว่างานนมัสการพระธาตุพนมจะเกิดขึ้นช่วงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ เหลืออีก สอง วันนี้เองนะฮะ ก็จะถึงงานนมัสการหรืองานบุญเดือนสามแล้วนะครับ นำทีมโดยพระอาจารย์จรัญ โดยมีหลวงพ่อใหญ่สมภพ โชติปัญโญนะมาด้วยนะครับ จะนำขบวนมาเลยนะฮะ ใครที่มาทุกปีก็ได้ชมบุญบารมีของทั้งพระอาจารย์จรัญนะฮะ และก็ทั้งหลวงพ่อใหญ่สมภพโชติปัญโญด้วยนะครับ ภาพสวยๆงามๆอยู่ที่เพจอาจารย์อั๋นก็จะมีให้ชมทุกปี โดยเฉพาะปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ ก็รอติดตามชมแล้วก็ใครที่ สนใจที่อยากร่วมบุญหรือเข้ามากราบนะหรือทำบุญ ถวายสังฆทานหรือ เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ เวลาพระธุดงค์เดินผ่านมาอยากล้างเท้าล้างอะไรอย่างเงี้ยครับโรยดอกไม้ธรรมญาตาเนี่ยครับนะ ก็สามารถมา ร่วมกันได้นะฮะคาดว่าจะถึงช่วงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ แต่เดี๋ยวยังไงรอดูอีกครั้งหนึ่งติดตามเพจอาจารย์อั๋นอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าจะเป็นช่วงวันไหน เพราะว่าเรายังไม่มั่นใจนะครับว่าจะเป็นอย่างนี้ไหมแต่ตามโครงการแล้วคือตั้งแต่ออกเดินทางวันที่เจ็ดนะจะให้ถึงประมาณวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับปักหมุดโพสต์นี้ไว้ได้เลยก็ได้นะฮะหรือติดตามกดกดติดตามเพจอาจารย์อั๋นไว้ได้เลยนะรอรอดูข่าวคราวเรื่อยๆนะว่า ตอนนี้คณะธุดงค์พระได้ถึงจุดไหนจุดไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์อั๋นจะมาส่งข่าวอีกเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมนะฮะใครที่สนใจภาพมุมสูงสวยๆเกี่ยวกับองค์พระธาตุพนมก็ติดต่ออาจารย์อั๋นได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ ใครที่ดูมาถึงณจุดนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามเพจ กดติดตามเพจให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์อั๋นนะครับ ไว้เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วอย่าลืมนะติดตามข่าวนะฮะว่าตอนนี้ พระคณะของพระอาจารย์เดินทางถึงจุดไหนจุดไหนแล้วติดตามได้ครับ ไว้เจอกันครับผม สวัสดีครับ
ภาพวิวมุมสูง วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร องค์พระธาตุพนม มีจำหน่ายแล้วที่อาจารย์อั๋นพาเลาะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด หก หก แปด เก้า สาม